สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในช่อง MOTOLIZM นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับสายเดินทางนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับในการเดินทางของเรานะครับ เผื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็จะช่วยให้เราผ่อนจากหนักเป็นเบานะครับ นั่นก็คือเสื้อการ์ดนะครับ ตัวนี้ผมได้มาในราคา สามพันสองร้อย บาทนะครับ เป็นยี่ห้อ benkia นะครับ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นรุ่น เจ เอส หนึ่งเก้าสาม นะครับ ผมได้มาเป็นไซส์ M นะครับ สีดำออกลายพรางนะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะให้ดูเลยแล้วกันนะครับนี่นะครับ ซึ่งตัวเสื้อการ์ดตัวนี้นะครับ ก็จะมีการ์ดอยู่ตรงหลังนะครับ ตรงไหล่ ตรงศอกนะครับ แล้วก็บริเวณหน้าอกนะครับ อีกสองแผ่นนะครับ ซึ่งผมว่าก็ค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้เป็นผ้าแบบแนว Air โฟร์ นะครับ ก็ตอนแรกต้องเล่าให้เพื่อนๆฟังก่อน ก็ตอนแรกเล็งๆไว้ก็คือเป็นรุ่นของอ่า Nerf นะครับ ที่เป็นตัวสไตล์ Touring นะครับ แต่ราคาก็จะห่างจากตัวนี้ค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ก็น่าจะเท่าตัวหนึ่งครับ ตัวนู้นมัน หกพันเก้าร้อย ตัวนี้มันแค่ สามพันสองร้อย นะครับ ซึ่งตัว Nerf ที่ผมเล็งไว้นะครับ มันเป็นเสื้อการ์ดแนว Touring นะครับ ข้างในก็จะมี inner สำหรับกันหนาว แล้วก็ inner สำหรับกันฝนด้วยนะครับ ผมก็เลยมองว่า เอ๊ะ ราคาขนาดนี้เราไม่น่าจะได้ใช้งานขนาดนั้น เพราะว่าดูแดดเมืองไทยสิครับ ร้อนมากนะครับ เลยเอาเป็นแบบ Air โฟร์ มาดีกว่า ส่วนถ้าฝนจะตกนานๆ เราขี่ทีเจอฝน แล้วก็น่าจะซื้อเสื้อกันฝนแยกดีกว่านะครับ เดี๋ยวรีวิวเสื้อกันฝนผมจะเอามาให้เพื่อนดูนะครับ ว่าผมเลือกใช้เป็นรุ่นไหนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ อ่ะ มาต่อกันที่เสื้อการ์ดของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูนะครับว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้างนะครับนี่นะครับ ตัวเสื้อการ์ดนะครับ เปิดออกมาก็จะเป็น ตัวนี้เป็นการ์ดหลังนะครับ ซึ่งสามารถถอดออกมาซักได้นะครับ สอดตัวเสื้อถอดการ์ดออกนะครับ แล้วเอาเสื้อไปซักนะครับ ก็จะเป็นตีนตุ๊กแกอยู่ตรงนี้นะครับ แผ่นการ์ดก็จะเป็นแผ่นโฟมแบบนี้นะครับ ในส่วนของการ์ดจุดที่สองนะครับ ก็จะเป็นการ์ดไหล่ นะครับ การ์ดไหล่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถแกะ ตัวชิ้นการ์ด จากด้านในนะครับ เป็นตีนตุ๊กแกเหมือนกัน สามารถเอาออกมาได้นะครับ ส่วนตัวการ์ดศอกก็เช่นกันนะครับ จะอยู่ด้านในเหมือนกันนะครับ ก็แกะออกมาได้เหมือนกัน จะเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวา ส่วน ตัวการ์ด ตรงหน้าอกนะครับ ก็จะมี ช่องเปิดแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นการ์ดโฟมธรรมดานะครับ เราสามารถไป อัปเกรดเป็น การ์ด ซี อี Level สอง ได้นะครับ ก็ไปหาซื้อเอาก็ราคาก็น่าจะไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตัวกะเสื้อการ์ดตัวนี้นะครับ ผมเลือกมาเป็นรุ่นที่มีซิปนะครับ ตรงชาย ตรงชายเสื้อด้านล่างนะครับ ซึ่งสามารถ ซื้อกางเกง รุ่นที่มันมี ซิปต่อนะครับ ถ้ากางเกงตัวที่เราซื้อมามันมีซิปต่อกับเสื้อนะครับ เราก็สามารถเอาเสื้อรุ่นนี้นะครับ ไปต่อเป็นชุดเดียวกันได้นะครับ ต่อมาก็มาดูในในเนื้อในส่วนของ ที่ปรับตรงปลายแขนนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็สามารถปรับได้ว่า จะเอาความกระชับระดับไหนนะครับ ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ ตรงแขนเสื้อ ก็ปรับได้นะครับ ก็ผมก็เลยเลือกเป็นแบบสีนี้มาสีทหารนะครับ เพราะว่า ถ้าเพื่อนๆสังเกตในคลิปผมแต่ละคลิปเสื้อที่ผมใส่ส่วนใหญ่จะเป็น เสื้อลายพรางซะส่วนใหญ่นะครับ ครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เหมือนกันเลย ปรับได้สามจุดนะครับ ปลายแขนตรง กลางแขนนะครับ แล้วก็ตรงส่วนของต้นแขนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นกระเป๋านะครับ ไว้สำหรับเก็บของนะครับ ได้นิดหน่อยครับ มือถือเครื่องหนึ่ง แล้วก็ด้านล่าง จะมี ซิปอีกสองจุดนะครับ เป็นกระเป๋าซิป ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ต่อมามาดูด้านหลังเสื้อกันบ้างนะครับ ด้านหลังเสื้อก็เป็น ลายพรางเหมือนกันนะครับ รุ่นที่ผมซื้อมานะครับ ก็จะมีตรงแขนเสื้อนะครับ แล้วก็ตรงด้านหลังเป็น แถบสะท้อนแสงนะครับ ส่วนด้านบนก็เป็น สกรีนยี่ห้อ benkia นะครับ ของยี่ห้อเสื้อนะครับ ถัดมาก็มาดูในส่วนของเอวด้านล่างนะครับ ก็จะมี เป็นกระดุมนะครับ เอาไว้ให้เราปรับระดับ ความกระชับนะครับของ ตัวเอวนะครับ ว่าอยากได้ แน่นอยากได้หลวมขนาดไหนนะครับ มี สองข้างเลย ก็ สวยงามอยู่ครับ ผมว่า เสื้อการ์ดก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับสำหรับคนเดินทางนะครับ ขี่ motorcycle ครับ หมวกกันน็อกก็สำคัญ ชุดการ์ดที่เอาไว้ป้องกันเราก็สำคัญนะครับ ก็ อาจจะช่วยให้เราผ่อนหนักเป็นเบาได้นะครับ เนี่ยนะครับ ในส่วนของผ้า Air โฟร์ ที่ผมบอกนะครับ ผ้า Air โฟร์ มันก็จะเป็นตะข่ายอย่างเงี้ยครับ ทำให้อากาศสามารถ ผ่านตัวเราไปได้นะครับ เห็นไหมฮะ ในกล้องน่าจะมองเห็นอยู่นะครับ ครับ เป็นผ้าตะข่ายทั้งตัวเลย นะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาใส่ให้ดูนะครับ ก็ค่อนข้างพอดีตัวนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ค่อนข้างพอดีตัวนะครับ เสื้อการ์ด การเลือกเสื้อการ์ดก็คือเราต้องเลือกให้มัน พอดีตัวนิดนึงนะครับ ไม่งั้นเวลาเรา ล้มหรือว่าอะไรเงี้ย ตำแหน่งของการ์ดเนี่ย มันจะไม่อยู่ในจุดที่มันควรจะอยู่นะครับ ยัง ใหญ่ไปศอกมันก็จะเลื่อนออกไปนะครับ เนี่ยครับ อันนี้พอดีนะครับ ไหล่ตรง ข้อศอกก็ตรงนะครับ เนี่ยฮะ กาดหน้าอกก็จะอยู่ ตรงนี้นะครับ ก็ฝากเอาไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาเสื้อการ์ดนะครับแล้วไม่รู้ว่าจะเลือกยังไงดีนะครับเป็นเลือกเป็นแบบ touring หรือว่าเลือกเป็นแบบผ้า Air โฟร์ แบบนี้นะครับก็ เอาไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะครับตามการใช้งานนะครับตามการใช้งานของเพื่อนๆนะครับถ้า เราไม่ได้แบบลุยฝนอะไรแบบขนาดนั้นมากมายก็ซื้อแบบธรรมดาก็พอนะครับเพราะว่า เสื้อการ์ดที่เป็นแนว touring ก็ราคาค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับ ส่วนตัวผมก็เลยเลือกเป็นแบบ ธรรมดาแบบนี้มานะครับแล้วก็เลือกเป็นแบบซื้อชุดกันฝนแยกเอานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย